OnceDayByJaree.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ OnceDayByJaree Trip นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลอะค่ะ
ใส่หลังอะ
เรามามูนะคะกับหมู่เพื่อนฝูงนะคะ ก็อยู่ย่านฝั่งธนบุรีนะคะ วัดอินทรารามนะคะ เพื่อจะมาสักการะพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานะคะ
ไปวางบนเบาะ
เริ่มแรกนะคะ เข้ามาเราก็มาสักการะนะคะที่ลานพระรูปทรงม้านะคะ ในบริเวณลานวิหารของพระเจ้าตากสินนะคะ เราก็เตรียมของมาแล้วก็ขอพรท่านนะคะ
ของเทียนแล้ววางตรงนี้ได้เลย
เพื่อความเฮงและปังของพวกเรานะคะ
นานแล้ว
เป็นผู้หญิงขึ้นมาทันที แม่นางดอก
วัดอินทรารามวรวิหารนะคะ เป็นอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะคะ เป็นวัดที่มีความสำคัญมากในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ ซึ่งได้แบ่งบริเวณวัดเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ที่เราจะสามารถเข้าไปสักการะบูชาในสถานที่สำคัญต่างๆภายในวัดนะคะ ตามมาตำแหน่งที่2เลยค่ะวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็พระบรมรูปจำลองของพระเจ้าตากสินตอนทรงมาปฏิบัติธรรมและพระแท่นบรรทมนะคะ ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับปฏิบัติธรรมของพระเจ้าตากค่ะ
ที่นี่รกร้างแล้วมาบูรณะนี่แหละท่านมาวัดนี้ไม่ได้มาบวชได้มานั่งวิปัสสนาทรงศีลที่นี่คือมานั่งสมาธิจนได้ชัยชนะตีเมืองกรุงธนบุรีไม่ได้สำเร็จ จนกระทั่งท่านไปสิ้นพระชนม์เพราะฉะนั้นวันสิ้นพระชนม์พระองค์ พร้อมไหม ขอบารมีพระองค์ โปรดได้เมตตาลูกขอให้ลูกได้ดังสมความปรารถนา ที่ลูกได้ตั้งใจขอไว้ได้เถิด
เมื่อมีชัยชนะกันแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ โชคลาภเราก็ต้องตามมาจ้า
ได้เลขอะไรหวยดูด้วย ขออีกสองครั้งได้ไหมขอสักสามตัว เลขหนึ่งขออีกสองตัวเลย เอ๊ะ นะ เออ เลขห้าแหม ใส่กาบอาทิตย์
ที่เราเห็นอยู่นี่คืออัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
จากนั้นนะคะเราก็จะ มาสักการะนะคะ
ส่วนฝั่งนี้คือองค์อัครพระมเหสีท่านชื่อว่าพระนางอักษร
พระเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิธาตุของ
เพราะฉะนั้นวิธีการให้เราขึ้นไปบนกระไดไปซ้ายมือเรา
พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะและพระ
เดินไปด้วยพนมมือไปด้วยแล้วตั้งนะโมสามจบไปด้วยเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรบอกไปลูกได้มาขอบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยากได้การใดเดินวนทักษิณาวัดสามรอบ
อัครมเหสีของท่านนะคะ ก็ให้ เดินเวียนซ้ายพร้อมกับอธิษฐานไปด้วยกันนะคะ 3 รอบจากนั้นก็
เมื่อครบสามรอบเสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้ไปซ้ายมือเรา ให้เปลี่ยนจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นองค์อัครพระมเหสี
ย้ายไปอีกหนึ่งเจดีย์นะคะด้านข้างก็จะเป็น ของพระ
พระนางอักษรสามรอบเหมือนกัน
มเหสีของท่านนะคะ
ตามเข็มนาฬิกา สิ้นพระชนคือวันที่ 6 เมษายนเดือน 5 แรม 9 ค่ำพ.ศ. 2325 จุลศักราช 1144 ตรงกับปีขานเหมือนกันแต่เป็นวันเสาร์ได้มีการแห่พระศพประขวางที่วัดบางยี่เรือใต้คือวัดนี้และได้เผาพระศพที่นี่นี่แหละที่เผาพระศพพระองค์การที่ได้เผาพระศพไว้ตรงนี้
จากนั้นนะคะเราก็จะเข้ามาชมในบริเวณวัดส่วนที่2นะคะ ซึ่งจะรวบรวมถาวรวัตถุต่างๆไว้ในบริเวณส่วนนี้นะคะ ก็จะมีพระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้น ซึ่งบูรณะมาจากของเดิมนะคะ และบริเวณพระอุโบสถหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่ถวายพระเพลิงของพระเจ้าตากสินนะคะ ซึ่งรัชกาลที่ 3 นะคะ ท่านได้มีดำริให้ สร้างพระอุโบสถครอบทับไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่มี การเผาศพเกิดขึ้นในวัดนี้นะคะ และเจดีย์หลังนี้นะคะ ก็ประดิษฐานอัฐิพระมารดาของพระเจ้าตากสินไว้นะคะ ก็จะเอามารวมไว้อยู่บริเวณวัดนี้เช่นกันค่ะ
ของสีเพชร นี่แหละเพราะฉะนั้นโซนนี้จะเป็นที่ฝังพระศพและ
มาค่ะ เดี๋ยวเรา
ที่ ฝังพระศพสมเด็จพระตากสินมหาราช
ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
การที่ เขาก็ลงเขา
ไปเลยจ้า
นี่เราก็เห็นหนังสือมีพระองค์ท่านนั่นคือตำรายาเขาจารึกไว้ที่แผ่นหินนี้เรียกว่าศิลาจารึกตำรายาภาษาไทยโบราณหรือภาษาขอมมีทั้งหมด25บรรทัด การที่ไหว้ทรงบัลลังก์เรียกว่าให้เราได้มีบารมีได้เป็นเจ้าคนนายคน การที่มาขอใช้ตำรายาพระองค์เรามาขอขมากรรมเพราะฉะนั้นทั้งหมดเดี๋ยวผมนำให้มีอะไรในใจเราอยากให้ท่านเมตตาขอการเงินก็ดีขอการงานก็ได้เพราะฉะนั้นให้มองไปที่พระองค์ถ้าอยากจะขอสุขภาพให้มองไปที่แผ่นศิลา เชิญเลยจ้า ฟังให้ดีที่เราเห็นอยู่นี่คือกุฏิมหาบุตรเสริมสร้างบารมีใครดวงไม่ดีปีชงทำการสิ่งใดไม่สมความปรารถนาเข้าแล้วจะเสริมสร้างบารมีจะพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ได้ไม่หักการันตีได้เลยขึ้นไปนั่งเลย ทุกคนพร้อมตั้งนะ
ไม่ไหวหนู
ที่เราเห็นอยู่นี่เรียกว่าปางถวายพระราชทานเพลิงหรือเรียกว่าปางปรินิพพานนี่แหละคือพระพุทธเจ้าที่ท่านได้มรณภาพการที่พระพุทธเจ้าท่านมรณภาพท่านรอสาวกของท่านนั่นคือพระอานนท์พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรการที่รอสาวกของท่านท่านได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นปาฏิหาริย์นั้นคืออะไรนี่แหละคือเท้าที่ยื่นออกจากนอกโลงเพื่อให้สาวกทั้งหมดได้กราบปลายเท้าท่านได้นั่นเองมีอยู่ครั้งหนึ่งพระอานนท์คิดว่าน่าจะได้ถึงเวลาการประชุมเพลิงพระอานนท์จุดไฟเท่าไหร่ก็ยังไม่ติดท่านรอสาวกของท่านอยู่หนึ่งรูปนั่นก็คือองค์พระมหากัสสปะ
เพราะฉะนั้นพระมหากัสสปะเป็นพระที่ว่าชอบความสันโดษท่านไปไกลที่สุดและได้มาช้าที่สุดเมื่อองค์พระมหากัสสปะได้ก้าวมาถึงประลัมพิธีได้มากราบนมัสการกล่าววุฒิกรรมซึ่งกันและกันต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเพียงแค่ท่านเงยหน้าขึ้นมาไฟก็ลุกขึ้นติดเพลิงเพราะฉะนั้นปีนึงจะมีวันอัฐมีบูชา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาฟังให้ดี วัดนี้มีสองปางเรียกว่าสองอิริยาบถหนึ่งอิริยาบถคือตะแคงซ้ายเรียกว่าพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีสองอิริยาบถคือตะแคงขวาเรียกว่าพระปางไสยาสน์ที่ได้กราบไหว้กันทั่วไป
ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วเราก็พา เพื่อนๆชมโดยรอบของบริเวณวัดแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เราต้องลาไปก่อนใครสนใจมาได้นะคะ “วัดอินทราราม” บางยี่เรือนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ